ราศีกุม การย้ายของกลุ่มดาวในเดือนตุลาคม 2568 ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ส่งผลต่อชาวราศีกุม โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน สุขภาพ และการเดินทางครับ ภาพรวมการย้ายดาวที่ส่งผลต่อราศีกุม เดือนตุลาคม 2568 นี้ มีดาวสำคัญหลายดวงที่ย้ายและส่งผลโดยตรงต่อราศีกุม ดังนี้ 1. ดาวพฤหัสบดี ยกเข้าสู่ราศีกรกฎ ภพอริ หรือศัตรู ปัญหา สุขภาพ ในวันที่ 2 ตุลาคม 2568 ดาวศุภเคราะห์ใหญ่มาอยู่ภพอริทำให้คุณต้องต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาในการทำงานมากขึ้น หรือต้องรับผิดชอบงานที่ซับซ้อน แต่ดาวพฤหัสบดีมีคุณสมบัติที่ดี จึงเป็นช่วงที่ถึงแม้จะเหนื่อย แต่ก็สามารถแก้ปัญหาได้สำเร็จ และจะนำมาซึ่งความก้าวหน้าในที่สุด 2. ดาวอาทิตย์ ยกเข้าสู่ราศีตุลภพสุภะหรือความสำเร็จ การเดินทางต่างประเทศ ในวันที่ 18 ตุลาคม 2568 ดาวอาทิตย์เข้าสู่ภพสุภะส่งผลให้มีความสำเร็จจากความรู้ ความสามารถ หรือการเดินทางไกล เกียรติยศชื่อเสียงจะมาจากการติดต่อกับต่างชาติ หรือการศึกษา 3. ดาวอังคาร ยกเข้าสู่ราศีพิจิก ภพกัมมะ หรือการงาน ในวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ดาวอังคารเป็นดาวแห่งความกล้าหาญและความขยัน เมื่อมาอยู่ภพการงานทำให้คุณมีไฟในการทำงานสูงมาก กล้าตัดสินใจ และเป็นช่วงที่ต้องลุยงานหนักเพื่อสร้างผลงาน ผลกระทบในแต่ละด้านสำหรับชาวราศีกุม ด้านการงาน เป็นช่วงที่งานหนักมาก แต่เป็นงานที่สร้างความมั่นคงและชื่อเสียงในระยะยาว ต้องใช้ความกล้าหาญและความสามารถในการแก้ไขปัญหา พนักงานประจำและข้าราชการ โอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ต้องแลกมาด้วยการแสดงความสามารถในการแก้ปัญหาที่ยากลำบาก หรือรับเผือกร้อนที่ไม่ค่อยมีคนอยากทำ เมื่อผ่านไปได้แล้ว จะได้รับความไว้วางใจ และมีตำแหน่งที่สูงขึ้น คุณอาจได้รับมอบหมายให้แก้ปัญหาวิกฤตขององค์กร ต้องไปทำงานในหน่วยงานที่ขาดคน และต้องเริ่มจัดการใหม่ทั้งหมด นักธุรกิจส่วนตัวและแม่ค้า ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงในการดำเนินธุรกิจ อาจมีคู่แข่งหรืออุปสรรคที่ต้องจัดการ แต่คุณจะมีพลังและกลยุทธ์ที่ดีในการเอาชนะ เน้นการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การศึกษาหรือการเดินทางจะประสบความสำเร็จดี สามารถเจรจาเอาชนะคู่แข่งในการประมูลงาน มีการส่งออกหรือขายสินค้าไปยังต่างประเทศที่ทำกำไร นักศึกษาจบใหม่ มีโอกาสได้งาน แต่ควรเน้นการสมัครงานที่ท้าทายความสามารถ และต้องใช้การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ตำแหน่งงานที่ได้อาจเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนในช่วงแรก แต่มีอนาคตที่สดใส อาจได้งานในบริษัทที่กำลังเริ่มก่อตั้ง ได้งานในตำแหน่งที่ต้องเดินทาง หรือติดต่อกับชาวต่างชาติ คนที่ต้องการจะย้ายงาน ย้ายได้ แต่คุณย้ายไปที่ที่ท้าทายกว่าเดิม หรือย้ายไปในตำแหน่งที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการแก้ไขปัญหา งานใหม่ที่เข้ามามักจะนำมาซึ่งความเหน็ดเหนื่อย แต่จะให้ความก้าวหน้าและเงินเดือนที่สูงขึ้น ถ้าทนความเหน็ดเหนื่อยได้ ก็ควรย้าย ด้านการเงิน การเงินดีขึ้นจากการงานที่หนักและประสบความสำเร็จ แต่ดาวศุกร์เข้าภพวินาศพบกัน ช่วงต้นเดือนทำให้ต้องระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ภาพรวมการเงินมีความมั่นคง แต่เงินที่ได้มาจากการทำงานล้วนๆ ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยมาก ไม่ใช่เงินที่ได้มาง่าย ๆ ดวงจะถูกหวยบ้างไหม ดวงโชคลาภจากการเสี่ยงโชคหรือถูกหวยไม่ได้โดดเด่นมากนัก การลงทุน คนเน้นการลงทุนในความรู้ การศึกษา หรือทรัพย์สินที่มีความมั่นคงระยะยาว ควรเก็บเงินสดไว้ เพื่อเป็นทุนสำรองในการรับมือกับรายจ่ายก้อนใหญ่ ที่อาจมาพร้อมกับการขยายงาน หรือการดูแลสุขภาพ ด้านความรัก คนโสดมีเสน่ห์และมีโอกาสเจอคนถูกใจจากการเดินทาง การทำงาน หรือการเรียนรู้ ระวังความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือการเข้าไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้ว จากอิทธิพลของดาวศุกร์ในภพวินาศ คนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้ว ความสัมพันธ์โดยรวมมั่นคงดี คู่ครองอาจมีการเดินทาง หรือมีส่วนช่วยสนับสนุนคุณในเรื่องการงาน ระวังเรื่องคำพูดที่อาจทำให้เกิดการเข้าใจผิดเล็กน้อย สำหรับคนที่รอรักเก่า รักเก่ามีโอกาสกลับมา แต่การกลับมาครั้งนี้มักจะนำพาปัญหาหรือความซับซ้อนบางอย่างมาด้วย แต่นั้นคุณควรพิจารณาให้ดีว่าคุ้มค่าหรือไม่ที่จะกลับไป ด้านสุขภาพ ช่วงนี้ต้องระวังสุขภาพเป็นพิเศษ เพราะดาวพฤหัสบดีเข้าภพอริ ซึ่งหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บที่อาจเกิดจากความเครียดและความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานหนัก สิ่งที่ควรระวัง โรคเกี่ยวกับช่องท้อง ระบบทางเดินอาหาร ออฟฟิศซินโดรม รวมถึงอาการเจ็บป่วยที่รักษาไม่หายขาด ควรหาเวลาพักผ่อนและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เสริมดวงเพิ่มโชคลาภและความเป็นสิริมงคล เพื่อเสริมดวงด้านการงาน ให้สามารถเอาชนะอุปสรรคและลดทอนความเหนื่อยล้าจากภพอริ ควรเน้นการทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพและการศึกษา การทำบุญที่ควรทำ ทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพและการรักษาโรค แก้ดาวพฤหัสบดีในภพอริ เช่น บริจาคเงินสมทบทุนโรงพยาบาล หรือซื้ออุปกรณ์การแพทย์ บริจาคยาหรือสิ่งของจำเป็นให้แก่ผู้ป่วย ทำบุญเพื่อความสำเร็จและปัญญา เสริมดาวอาทิตย์และพฤหัส เช่น บริจาคทุนการศึกษาหรืออุปกรณ์การเรียน ทำบุญถวายแสงสว่าง เช่น เติมน้ำมันตะเกียง หรือถวายหลอดไฟ วัดหรือสถานที่แนะนำ วัดที่มีโรงพยาบาลสงฆ์หรือวัดที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลที่คุณสามารถบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยได้ สิ่งที่ทางสรุปดวงของพวกเราอยากจะแนะนำเพิ่มเติม การสวดมนต์และทำสมาธิ การทำสมาธิจะช่วยลดความเครียดและความกังวลจากการทำงานหนักได้มาก การทำประกันสุขภาพ พิจารณาทำประกันสุขภาพหรืออุบัติเหตุ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากภพอริ ขอให้ราศีกุมใช้ความขยันและความสามารถที่มีอยู่ให้เต็มที่ เพราะความสำเร็จอันยิ่งใหญ่รอคุณอยู่หลังการต่อสู้ในเดือนนี้ครับ คำทำนายนี้เป็นเพียงแนวทางโดยรวม ขอให้ท่านเลือกรับแต่สิ่งที่เป็นมงคลและนำไปปรับใช้ในชีวิต หากสิ่งใดที่ควรระวังก็ขอให้ใช้ความรอบคอบ เพื่อหลีกเลี่ยง เพื่อให้ชีวิตของท่านดำเนินไปอย่างราบรื่นและดีงามยิ่งขึ้น ทุกครั้งที่ดาวย้ายตำแหน่ง พลังงานในจักรวาลก็เปลี่ยน และนั่นอาจสะท้อนถึงจังหวะชีวิตของเราเช่นกัน ดวงดาวไม่ได้บังคับชีวิต แต่ช่วยเป็นเข็มทิศให้เรารู้จักวางแผน และใช้โอกาสให้คุ้มที่สุด เมื่อรู้ว่าดาวกำลังส่งพลังอะไรมา เราก็สามารถปรับใจ และปรับตัวให้สอดคล้องกับจังหวะของจักรวาล ชีวิตเปลี่ยนเมื่อดาวเปลี่ยน ถ้าเรารู้จังหวะ เราก็รู้ทางเดิน หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์คำว่าสาธุ เพื่อเปิดการมองเห็น และเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากท่านชอบการดูดวง ฝากกดติดตามช่อง YouTube สรุปดวงด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามดวงของท่านในทุกๆ เดือนก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ